ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN เพื่อนๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์หรือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะไรประมาณนี้กันไหมครับหลายๆคนอาจจะเคยไป แต่เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนจะประเทศไทยหรือต่างประเทศ ก็จะมีปลามากมายหลายสายพันธุ์ที่ถูกเลี้ยงเอาไว้เพื่อจัดแสดง แต่ก็มีอยู่ชนิดหนึ่งที่เพื่อนๆก็รู้จักกันดี แต่กลับไม่มีอยู่ในตู้จัดแสดงไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม นั่นก็คือฉลามขาวนั่นเองและหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะตัวมันใหญ่เกินไป เขาเลยไม่เอามาเลี้ยงกันหรือเปล่า แต่คำตอบนี้ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะหลายๆที่ก็มีการเลี้ยงฉลามวาฬ ซึ่งแน่นอนว่ามันใหญ่กว่าฉลามขาวแน่นอน หรืออาจจะเป็นเพราะมันดุร้ายเกินไปหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ โดยก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่ง พยายามนำฉลามขาวมาใส่ในตู้หลายต่อหลายครั้ง แน่นอนว่ามันสามารถเรียกคนดูได้เป็นจำนวนมากมายมหาศาล แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการตายของฉลามขาวที่อาศัยอยู่ในระบบปิดได้เพียงไม่กี่วัน โดยสถิติสูงสุดของการอยู่ในตู้ของฉลามขาว นานที่สุดณตอนนั้นก็คือ สิบหก วันเท่านั้น และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทางพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสเตนฮาร์ดได้ระบุว่าฉลามขาวทั้งหมดที่ถูกจับอยู่ในตู้จะค่อยๆตายอย่างช้าๆนั่นเอง จนกระทั่งในปี สองพันสี่ ทางพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรย์เบย์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย พยายามพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถจับฉลามขาวมาเลี้ยงไว้ในตู้ได้ และพวกเขาก็ได้ทำสำเร็จจากการเลี้ยงมันอยู่ในตู้ได้นานถึง หก เดือน ก่อนที่จะปล่อยมันกลับสู่ทะเลไปในที่สุด แล้วทำไมตู้ปลาของมอนเทเรย์เบย์ถึงจับฉลามขาวมาอยู่ได้ ต้องขออธิบายก่อนว่าตู้ปลาของที่นี่เป็นรูปทรงไข่ที่บรรจุน้ำได้มากถึง หนึ่ง ล้านแกลลอน โดยมีความลึก สามสิบห้า ฟุต ถูกออกแบบมาเพื่อปลาทูน่าและฉลามโดยเฉพาะ ซึ่งฉลามขาวที่โตเต็มที่จะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ฟุต แต่ฉลามที่ถูกจับมาเป็นลูกฉลามขาวที่มีอายุไม่ถึง หนึ่ง ปี และมีความยาวเพียง สี่ ฟุต สี่ นิ้วเท่านั้น ทำให้การขนส่งและดูแลเป็นไปได้ง่ายขึ้น และหลังจากที่มีฉลามขาวเป็นดาราหน้าใหม่นั่นเอง ทางพิพิธภัณฑ์ก็มียอดผู้ชมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากผ่านไปประมาณหกเดือนกว่าๆทางพิพิธภัณฑ์ก็ตัดสินใจปล่อยมันกลับลงทะเล เนื่องจากมันฆ่าฉลามตัวอื่นไปถึง สอง ตัว ตลอด หก ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดงลูกฉลามขาวอีก ห้า ตัว บางตัวก็ติดอวนของชาวประมงขึ้นมา ส่วนบางตัวพวกเขาก็จับขึ้นมาเอง ซึ่งแต่ละตัวก็สามารถอยู่ได้นานแตกต่างกันไป ตามภาพที่ขึ้นบนหน้าจอ และฉลามตัวสุดท้ายของมอนเทเรย์เบย์อยู่ได้นานเพียง ห้าสิบห้า วัน ก่อนที่จะปล่อยกลับลงทะเลไป และมันก็เสียชีวิตในอีก เก้า วันต่อมา โดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่จับฉลามขาวมาใส่ในตู้อีกเลย มีหลายทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์และนักชีววิทยาเชื่อว่าทำไมฉลามขาวถึงไม่สามารถเลี้ยงด้วยระบบปิดได้ ปัญหาแรกก็คือการว่ายน้ำของฉลามขาวที่เป็นเส้นตรงในระยะทางไกล และเปลี่ยนทิศทางไปทางไหนก็ได้ตามที่พวกมันต้องการ ซึ่งฉลามที่ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วอย่างฉลามขาว หรือฉลามมาโก้ และฉลามสีฟ้าจะมีปัญหาทันที เวลาที่อยู่ในตู้กระจก สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ พวกมันจะว่ายไปชนกระจกตลอดเวลา จนทำให้จมูกของมันได้รับบาดเจ็บ จนไม่มีความอยากอาหาร และส่งผลให้พวกมันก้าวร้าวมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นฉลามขาวที่เป็นนักล่าตามธรรมชาติ มักจะปฏิเสธอาหารที่ตายแล้วที่มนุษย์ป้อนให้ อีกทั้งพวกมันยังอาจโจมตีสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวไปมาในตู้เดียวกัน ดังนั้นจึงแทบไม่มีพิพิธภัณฑ์ไหนที่กล้าลงทุนสร้างตู้ปลาที่มีความยาวเป็นกิโล ให้ฉลามขาวตัวเดียวอาศัยอยู่ โดยไม่ต้องมีสัตว์น้ำอื่นๆไปกวนใจพวกมัน ต่างจากฉลามวาฬถึงแม้ตัวจะใหญ่กว่าฉลามขาว แต่แค่มีตู้ที่ใหญ่พอก็สามารถเลี้ยงดูพวกมันได้แล้ว นอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์บางคนก็ยังเชื่อในเรื่องของการรักษาความเค็มของเกลือในน้ำที่ต้องมีสมดุลอย่างถูกต้อง ส่วนบางคนก็เชื่อในเรื่องการตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีปัญหากับตู้กระจกที่ล้อมรอบพวกมันอยู่ ทำให้ฉลามขาวสับสนกับสิ่งกระตุ้นใหม่ๆ รอบตัวมัน จนทำให้มันอารมณ์แปรปรวน จนไม่อยากกินอะไรแม้แต่เหยื่อเป็นๆนั่นเอง ส่วนทางมอนเทเรเบย์ถึงแม้จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพียงแห่งเดียวที่จับฉลามขาวอยู่ในตู้ได้นานที่สุด และทำได้สำเร็จอย่างมาก อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แต่จุดประสงค์ของพวกเขาคือการแนะนำฉลามพันธุ์นี้ให้ผู้คนได้รู้จักกับมันมากขึ้น ซึ่งพวกเขาต้องประสบปัญหาการดูแลที่ยากลำบาก ระบบในตู้ปลาต้องเตรียมพร้อมสำหรับฉลามขาวโดยเฉพาะ เพื่อทำให้มันมีชีวิตอยู่ได้ และนั่นทำให้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูพวกมันเพียงหนึ่งตัว จึงเป็นมูลค่าที่สูงมากๆนั่นเอง และหลังจากนั้นในช่วงต้นปี สองพันสิบหก ทางพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในโอกินาวาที่ประเทศญี่ปุ่นได้พยายามนำฉลามขาวขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ฟุตมาใส่ในตู้บ้าง แล้วเพื่อนๆคิดว่าพวกเขาจะเลี้ยงฉลามขาวที่โตเต็มวัยได้กี่วันกันครับ แน่นอนครับ ผลที่ตามมาก็คือฉลามขาวตัวนี้เสียชีวิตภายใน สาม วันเท่านั้น และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เคยเห็นฉลามขาวอยู่ในตู้ปลาตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆเลย และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.